สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ ท่านผู้ชมครับในสถานการณ์ปัจจุบันที่ประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ซึ่งการที่ประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นนะครับส่งผลให้ธุรกิจการให้บริการดูแลผู้สูงอายุของไทยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยครับและเพื่อให้การบริการดูแลผู้สูงอายุเป็นไปอย่างมีคุณภาพมีมาตรฐานและปลอดภัยเนี่ยวันนี้เราจะไปดูกันครับว่าสถานดูแลผู้สูงอายุเนี่ยต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยอย่างไรบ้างครับ โดยกิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงจะแบ่งลักษณะการให้บริการออกเป็น3ลักษณะครับ 1. การให้บริการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงระหว่างวันที่มีการจัดกิจกรรมการดูแลส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพแก่ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงโดยไม่มีการพักค้างคืนครับประการที่2ก็คือการให้บริการดูแลผู้สูงอายุที่มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพแก่ผู้สูงอายุโดยจัดให้มีที่พำนักอาศัย และประการที่3ครับการให้บริการดูแลประคับประคองผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงที่มีการจัดกิจกรรมดูแลส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพแก่ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงโดยมีการพักค้างคืนซึ่งการที่จะเปิดกิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงได้นั้นนะครับจะต้องผ่านการประเมินคุณภาพประเมินมาตรฐานในทุกๆด้านครับทางมาตรฐานด้านสถานที่การให้บริการและความปลอดภัยก็คือผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แล้วครับหากประสบเหตุไม่คาดคิดย่อมมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายมากกว่าบุคคลทั่วไปเพราะฉะนั้นกิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงจะต้องคุมเข้มมาตรฐานด้านความปลอดภัยครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพหรือชีวิตของผู้สูงวัยหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเหล่านี้ได้ กฎกระทรวงมีการกำหนดมาตรฐานด้านสถานที่ความปลอดภัยและการให้บริการในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพครับเป็นประเภทกิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงพุทธศักราช 2563 มีการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยก็คือ 1. มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลและคู่มือการปฐมพยาบาลไว้ในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพและพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา 2. มีป้ายหรือข้อความเพื่อแสดงหรือเตือนให้ผู้รับบริการระมัดระวังอันตรายหรือบริเวณที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดภัยอันตรายรวมทั้งการติดตั้งเครื่องป้องกันไม่ให้ผู้รับบริการเกิดอันตรายได้ครับ 3 คือมีระบบป้องกันและควบคุมการติดเชื้อที่เหมาะสมด้วยนะครับ ประการที่ 4 คือมีระบบสัญญาณเตือนเพลิงไหม้และติดตั้งเครื่องดับเพลิงไว้ในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจน อย่างน้อย 1 เครื่อง กรณีของสถานประกอบการเพื่อสุขภาพที่มีพื้นที่การให้บริการมากกว่า 1 ชั้น ประการที่ 5 ครับ มีระบบไฟฟ้าส่องสว่างสำรองตามช่องทางเดินต่างๆ จะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ประการที่ 6 ก็คือ มีการฝึกอบรมผู้ดำเนินการและพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกัน และระงับอัคคีภัยปีละ 1 ครั้งนะครับ ประการที่ 7 ก็คือ มีแนวทางในการปฏิบัติการป้องกันภาวะเสี่ยง และภาวะฉุกเฉินด้วยอันนี้สำคัญ ประการที่ 8 คือ มีพนักงานที่ได้รับการอบรมการช่วยฟื้นคืนชีพ และมีการฝึกซ้อมอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งครับ และ 9 ครับ มีมาตรการตรวจสอบระบบความปลอดภัยในการให้บริการปีละ 1 ครั้ง และสำหรับกิจการการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ลักษณะการให้บริการแบบมีที่พำนักอาศัย และมีการพักค้างคืน นอกจากต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยข้างต้นแล้วนะครับ ต้องมีมาตรการความปลอดภัยเพิ่มเติม 2 ประการก็คือ 1. มีอุปกรณ์ช่วยฟื้นคืนชีพ เช่น ถุงลมช่วยหายใจ หรืออุปกรณ์เปิดทางเดินหายใจ และสัญญาณเรียกฉุกเฉิน เช่น กริ่ง กระดิ่ง หรือสัญญาณเตือนภัยจะได้กดได้นะครับ ประการที่ 2 ก็คือ มีเครื่องกระตุกหัวใจอย่างน้อย 1 เครื่อง ติดตั้งในจุดที่มองเห็นได้ชัดเจนครับ นี่แหละครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุที่เข้ารับบริการในสถานดูแลผู้สูงอายุ ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ และพบกันใหม่กับสาระดีๆ กับรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ทาง NBT ช่อง 11 ครับสำหรับวันนี้ผมนิตินันท์พันธวี ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ